สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound นะคะ วันนี้เจนนี่อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นสาวกนะคะ Starbucks นะคะรับรองว่าไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมี Starbucks มาเปิดใหม่แล้วค่ะ ที่โรบินสันจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวตามเจนนี่มานะคะ อันนี้นะคะก็เพิ่งเปิดใหม่อะค่ะ จะสังเกตว่าเฟอร์นิเจอร์นะคะยังใหม่อยู่มาก ขออนุญาตใส่แมสก่อนนะคะ โอ้ยมีมัฟฟินด้วยอะมัฟฟินน้องพอชอบมาก อ่าขอสั่งนะคะเป็น ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตปั่นนะคะ
อ่าเป็นช็อกโกแลตร้อนค่ะ
เป็นร้อนนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
รับเป็นไซส์ไหนดีคะเล็กกลางใหญ่
เป็นไซส์อ่าไซส์เล็กแล้วกันค่ะ
วิปครีมรับปกติไหมคะ
แล้วปกติค่ะ
ขออนุญาตทราบชื่อนิดนึงค่ะ
แล้ว ชื่อเจนนี่ค่ะ
เจนนี่นะคะ
แล้วก็รับกับแต่ว่า ยังไม่ต้องเวฟอะค่ะ เป็นคุกกี้แบบนิ่มอะค่ะ
ได้ ตัว soft choc ใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ค่ะ ใช่ใช่เป็นเป็น
ตัวนี้เนาะที่มีช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ อันนี้คือหมดอายุวันไหนอะคะ
เอ่ออันนี้มีอายุประมาณเจ็ดวันนะคะ
เจ็ดวัน โอเค งั้นเอาสองอันค่ะ
signature ช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น soft choc สองชิ้นนะคะเป็นมูลค่า
ค่ะ
สองร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
ครับผม นี่นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตร้อนนะคะที่สั่งนะคะ อันนี้คือเจนนี่จะสั่งกลับบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสถานการณ์โควิดนะคะ จริงๆทานที่ร้านได้ไหมทานได้ค่ะ แต่ว่าคือวันนี้นะคะเราก็กะว่ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง อย่างที่บอกค่ะก็คือโดยส่วนตัวก็ชอบ Starbucks นะคะ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราชอบนะคะ นอกจากกอเรียนจีนแล้วก็คือมียี่ห้อนี้แหละที่ชอบ แล้วก็วันนี้นะคะที่สั่งนะคะก็คือ ช็อกโกแลตร้อนนะคะ เมนูนี้นะคะสามารถสั่งได้ทั่วโลกค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ คือเจนนี่เคยมีโอกาสนะคะได้ไป ฟลอริดานะคะ แล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าแบบที่เมืองนอกค่ะเขาไม่ค่อยทานเมนูเมนูเย็นกันนะคะ ก็เลยไปสั่ง ช็อกโกแลตเย็นที่นู่นนะคะ ที่นู่นเขาก็ตกใจมากบอกว่าเฮ้ย you ช็อกโกแลตเย็นเป็นยังไงเขาก็แบบไปหยิบเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนนมกล่องมาให้อะค่ะบอกว่าเอ้ย you แบบนี้หรือเปล่าบอกจริงๆแล้วเอ้ยไม่ใช่เราทำให้เราคิดว่าเอ้ยบางทีเรื่องของ culture อะค่ะมันไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละภูมิภาคอะค่ะอย่างโซนบ้านเราอะค่ะก็คือว่ามันเป็นอากาศร้อนใช่ไหมคะมันก็เลยต้องมีเมนูเย็นแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะไปในโซนที่เป็นแบบว่าอาทางยุโรปอันนี้คือยังไม่ชัวร์นะคะแต่ก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆอเมริกาเหมือนกันอาจจะไม่มีก็ได้นะคะหรืออาจจะมีแต่เป็นเมนูปั่นเพราะว่าเมนูแบบว่า เช่นช็อกโกแลตเย็นหรือกาแฟเย็นอย่างเงี้ยมักจะเจอในโซนเอเชียมากกว่า อย่างส่วนตัวเคยไปเจอที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีค่ะ ที่สตาร์บัคญี่ปุ่นมี แต่ว่าถ้าเป็น ทางอเมริกาเนี่ยคือไม่เคยเจอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจนนี่สั่งอะไรมา คือส่วนตัวค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ชอบช็อกโกแลตหน้านิ่มมากนะคะ ช็อกโกแลตหน้านิ่มก็คือที่สั่งกลับนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ช็อกโกแลตแบบนิ่มนะคะ ตัวนี้ค่ะ ข้างหน้าจะเป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ อันนี้ชื่นชอบมาก มาจังหวัดจันทร์นี่คือยังต้องมาหาเลยค่ะว่าแบบสตาร์บัคที่นี่มีหรือเปล่า search เจอค่ะว่ามีที่โรบินสันนะคะ แต่แอบได้ยินว่าอนาคตจะมีเซ็นทรัล แต่ถ้าซีเซ็นทรัลยังไงก็ต้องมีสตาร์บัคแน่นอนนะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะที่ชอบเหมือนกัน แต่พอดีว่าเมื่อกี้นี้ก็แบบไม่ได้สั่งนะคะ ก็คือเป็นมัฟฟินนะคะ มัฟฟินช็อกโกแลตชิพ อันนี้หอมมาก หอมแบบหอมกล้วยหอมมาก แล้วก็หอมช็อกโกแลตที่อยู่ด้านบนมาก ตัวเค้กนี่จะฟูหอม เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ชอบเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆชอบทานสไตล์แซนด์วิชที่นี่ก็มีแซนด์วิชอะค่ะ แต่แต่จะบอกว่าแซนด์วิชที่นี่ถ้าทานคนเดียวนะคะ ก็อิ่มมาก เพราะว่าชิ้นมันจะค่อนข้างใหญ่มากนะคะ ก็วันนี้นะคะเจนนี่ก็มาอัปเดตและเล่าสู่กันฟังนะคะ ในเรื่องของ Starbucks นะคะว่าที่อเมริกาเป็นยังไง แล้วก็ Starbucks ที่จันทบุรีก็มีแล้วด้วยนะคะ เพื่อนๆถ้ามาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อยากทาน Starbucks นะคะ มาทานได้เลยค่ะ ที่โรบินสันจันทบุรีอยู่ข้างล่างนะคะ ร้านเปิด เจ็ดโมงปิด สองทุ่มนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย วันนี้นะคะเจนนี่นะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งต่ออีกนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะ ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ